นกเปียกหมดเลย เธอเปียกหมดเหรอนกเขา นอนตากฝนทั้งคืนเหรอ ฝนตก ดอกไม้โรยหมดเลยค่ะ กรมอุตุก็ประกาศเตือนนะคะ ช่วงวันที่ 18 ถึง 21 กุมภา อากาศแปรปรวนค่ะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืน นกเขาก็เปียกหมดเลย หนาวไหมนกเขา สวัสดีเช้าวันหยุดนะคะ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนค่ะ จะพาชมบรรยากาศเช้านี้ค่ะ อากาศดีมากเลย ต้นไม้เขียวชอุ่ม ช่วงนี้ฝนตกค่ะ ตกเป็นครั้งที่สองละ เมื่อคืนตกทั้งคืนเลย ตอนนี้ก็ยังมีรินๆ อยู่ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยค่ะ อากาศดีจริงๆ ค่ะ หนาวเลย วันนี้ก็สงสัยจะตกอีกแน่ เขาบอกว่าจะตกถึงวันที่ 21 มืดครึ้มทั้งวันเลยนะวันนี้